สวัสดีค่ะ กุ้งนางอินดีมค่ะ สมใจวงเมฆค่ะ รหัสสมาชิก 660042245 นะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาเชิญชวนนะคะ โดยเฉพาะคนใหม่ค่ะที่กำลังจะเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกของอินดีมนะคะ อยากให้ทำตำแหน่ง Star กันเยอะๆค่ะ เพราะอะไร เพราะมันมีสิทธิประโยชน์นะคะ เรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ข้อแรกที่ตำแหน่ง Star จะได้รับนะคะ ก็คือได้ 1% จากยอดขายทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้เรียกว่าเป็นข้อที่สุดยอดมากๆนะคะ ข้อ 2 นะคะ ก็คือจะได้ All Sale นะคะ จากเว็บ Skill Up Demi ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อ 3 ค่ะ คุณสามารถนะคะนำคลิปนะคะของคุณนะคะเข้ามาอยู่ในเว็บ Skill Up Demi ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าสามารถนำตัวเองเข้ามามีรายได้ในเว็บ Skill Up Demi นะคะ แล้วก็ข้อ 4 ก็คือคุณสามารถนะคะทำคลิปคะแนนท่องเที่ยวนะคะ เท่ากับคนที่มีตำแหน่งเป็น Silver แล้วก็ Exclusive ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อ 5 นะคะ สามารถไปงานเชิดชูเกียรติของบริษัทนะคะ เรียกว่ารับเข็ม Star นะคะ แล้วก็ข้อ 6 ค่ะ คุณสามารถที่จะไปงานแคมป์นะคะ คัดเฉพาะบริษัทจะคัดเฉพาะคนที่มีตำแหน่ง Star เท่านั้นนะคะ นี่คือสิทธิประโยชน์ที่คนดำรงตำแหน่งเป็น Star จะได้รับนะคะ ตรงนี้เรียกว่าสุดยอดมากๆค่ะ เป็นตำแหน่งแรกนะคะสำหรับคนใหม่แล้วค่ะ เป็นโอกาสนะคะที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วทำยังไงล่ะคะที่จะได้ตำแหน่ง Star มานะคะ บอกเลยว่าไม่ยากค่ะ แค่วันนี้นะคะสำหรับคนใหม่ คุณเข้ามาเลือกแพ็กเกจนะคะ เป็นไซส์ L เท่านั้นค่ะเป็นไซส์ L เท่านั้นนะคะ แล้วทำตัวเองให้มีรายได้นะคะ 8,000 บาทภายใน 31 วันนะคะ แล้วซื้อซ้ำนะคะ 200 PV นะคะ เรียกว่าก็เป็นตำแหน่ง Star สมบูรณ์แบบแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจับมือกับผู้แนะนำของท่านนะคะ ลุยตำแหน่ง Star กันเยอะๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่บริษัทจัดเตรียมไว้ให้เป็นตำแหน่งพิเศษ ตำแหน่งแรกที่ไม่ควรจะพลาดนะคะ แล้วกุ้งก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เป็นคนใหม่นะคะ เข้ามารับตำแหน่ง Star นะคะ ยอดขายทั่วโลก เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่รับเงินได้ทุกๆเดือนนะคะ บริษัทจะแบ่งให้ 3 เดือนครั้ง 3 เดือนครั้งนะคะ จะแบ่งจ่ายนะคะ เรียกว่าเป็นไตรมาสนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ เข้ามาทำตำแหน่ง Star กันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอแชร์ประมาณนี้เลยค่ะ